บีบแก้วใส่ให้กำลัง
นี่เขาเรียกว่า สี่แยกอัมพาต <laughs> ไม่ใช่สี่แยกบางนาแล้ว สี่แยกอัมพาต มึงโทษใครไม่ได้หรอกมึงต้องโทษ เมื่อวานนี้ถ้า ไม่มีเหตุการณ์เมื่อวานนี้มันก็ไม่มีอย่างนี้หรอก มึงประเมินผิด ปราบให้หมดไอ้เหี้ยออกมาเลย
ปิดสี่แยกแล้วปิดสี่แยกแล้ว
เรียบร้อยพี่มันถ้ามันไม่ปราบเมื่อวานนี้นะมันไม่ทำกันเมื่อวานนี้นะมันก็ไม่มีปัญหาหรอก
พวกนี้ยิ่ง
เมื่อวานมันทำเด็กเกิน้ไป
โอ ย มันทำร้ายตัวมันเองไอ้เมื่อวานเนี่ย ภาพข่าวออกไปทั้งประเทศทั่วโลก คนที่เขาอยู่เฉยๆอ่ะนะเขาเห็นเขาก็ทนไม่ได้แล้วนะ มันเด็กทั้งนั้นมันไม่ใช่ คนอย่างรุ่นเราโอ้ยเหี้ยเด็กนักเรียนน่ะ เขามีพ่อมีแม่เขาลูกผู้ดีทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ ไอ้พวกที่จัดตั้งมานะเขามีพ่อมีแม่ คนแถวนั้นคนในกรุงเทพ
ผมกลัวฟ้ามืดหน่อยพวกทหารจะมาหรือเปล่า
มันมาอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวโอกาส
ไอ้เหี้ยแต่แม่งลองมาทำดิ สักคนเดียวเท่านั้นน่ะเลือดตกออกยางออกคนเดียวเท่านั้นไม่ต้องมากหรอกไม่ต้องถึงขนาดเสียชีวิตหรอก มึงทำบาดเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะ แม่งอยู่ไม่ได้บอกให้เลย ขนาดนี้มึงก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วมึงยังไม่สำนึกอีกยังมึงหลงตัวเองเป็นพญามัจจุราชพญาหัวคุ้ยดิ ไอ้เหี้ยกาแม่แหมลงสือพิมพ์รัฐ นะบอกแอะอะไรนะ นี่อย่ามาแย่พญามัจจุราชพญาหัวคุ้ย พญานรกรอมึงอยู่แล้ว โอ้ไอ้เหี้ยแม่งหลงตัวเองเป็นพญามัจจุราชบ้าแล้ว เดี๋ยวกูดูได้ว่าพญามัจจุราชจะอยู่ได้ไหม ไอ้เหี้ย เนี่ยเขาบีบแต่ไอ้เหี้ยเขาสนับสนุนทั้งนั้นน่ะคนเขาเกลียดมึงรู้มั้งไหม ตอนนี้เขายังไม่แสดงออกมาเท่านั้นเอง แต่เขาก็ใกล้จะทนไม่ไหวกันแล้วนี่ก็เริ่มจะทนไม่ไหวกันทั้งประเทศแล้ว เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วคนอย่างเงี้ยมีทั้งประเทศ10 ล้านคนละมึงปราบหมดไหมล่ะ ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยมี10 ล้านคนไอ้สัตว์ไม่ใช่มี พันคนหมื่นคนไอ้เหี้ยไม่ใช่1 ล้านคน เนี่ยอย่างเงี้ยจะมี10 ล้านคนออกมาแม่ง โอ้เนี่ยดูได้เนี่ย เขาสนับสนุนทางนั้นไอ้เหี้ยไม่มีใครคัดค้านเลย
ให้ลูกหลานมาสู้ต่อเรา
คอกูคอควายแม่ คอกูคอควายด้วย เฮียกดดันมัน บีบบังคับมันข่มเหงรังแกเฮีย มันทนไม่ไหวแล้ว มันไม่สนใจหรอกไอ้เฮีย เดี๋ยวมันจะกระทืบกูด้วย เย็ดแม่ใครดูมึงเชื่อกู ครูที่โรงเรียนน่ะระวังไว้ดีนะ ไปชี้หน้าด่ามันไปทำโทษมันน่ะมันจะรุมกระทืบแบน หมดความอดทนแล้วไอ้เหี้ย เผด็จการทุกอย่างเย็ดแม่ เศรษฐกิจก็ไม่ดีคนก็ตกงาน ดูเด้เหี้ยตกงาน มาเลยเย็ดแม่มาป่าแบบเมื่อวานนี้เลย ไอ้สัตว์ดูดิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ยิ่งป่าแม่งยิ่งเยอะไอ้สัตว์ไม่ใช่ยิ่งน้อยไม่ใช่ยิ่งกลัว กลัวไม่ใช่พวกไหนหรอกแต่เหี้ยกูทนไม่ได้เหี้ยรังแกคนไม่มีทางสู้เรื่องของเรื่องกูอย่างเงี้ย กูไม่สนใจหรอกกูแก่แล้ว แต่ไอ้เหี้ยบอกไว้เตือนสติเอาไว้ ไอ้เหี้ยอยากข่มเหงรังแกคนกันมากเลยคนเหมือนกัน ไอ้เหี้ยมีจิตใจกันมีเลือดเนื้อเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกัน เย็ดแม่โดนบีบครับ ข่มเหงทุกวันทุกวันใครจะยอม เย็ดแม่ทำอยู่ฝ่ายเดียวไอ้เหี้ย หวยมันไม่เกี่ยวกับเสื้อสีอะไรมันไม่เกี่ยวกับการวงการเมืองเหี้ยแล้วตอนเนี้ย เนี่ยไปจับเขาไปจับมันอ่ะมันมีความผิดอะไร มันแค่ไฮปาร์คพูดเรื่องจริงแม่งทนไม่ได้สัตว์แม่งจับ นี่ไงแกนนำเนี่ยหมดเลยเนี่ยมึงจับมาด้วยเนี่ยทั้งนั้นเลย เย็ดแม่จับให้หมดเลยเนี่ยมึงมีปัญญาไหมเนี่ยละแกนนำทั้งนั้นเลย ไม่ใช่20 คนเย็ดแม่เป็นพันอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ มีไหมล่ะไอ้เหี้ยมีโกดังมาจับไหม เย็ดแม่กูก็เก็บกดเหมือนกันไอ้เหี้ยคนนี้กูแก่แล้วเหี้ย หมดราคาแล้วแต่ยังไม่หมดราคาแล้วไอ้สัตว์ ได้ระบายด่าแม่กูก็สับสะใจแล้ว หมั่นไส้แม่งมานานแล้วไอ้เหี้ยหายหมดมีอะไรดี แม่งมัวแต่ไประวังจุดเมื่อวานนี้ <laughs> เอาลวดหนามไปยืนแบบเมื่อวานนี้ ไอ้เหี้ยมันบอกโอ้คงกลัวแล้วล่ะโอ้ไอ้เหี้ยไม่กล้าออกมาที่ไหนได้ไอ้เหี้ยมาโผล่ตรงนี้เต็มเลยMister The Protest The Protest The Protest Prime Minister ประยุทธ์จันทร์โอชา Devil ประยุทธ์จันทร์โอชา Devil นี่ พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ให้ฝรั่งเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยมันอะไรกัน ประยุทธ์จันทร์โอชา อีมิสเทส
เผด็จการออกไปได้แล้ว